กราบสวัสดีครับเพจพีทุกคนนะครับ วันนี้ผม GrammarVI ก็กลับมาอีกครั้งกับ AVA ซึ่ง กลับมาเหมือนเดิมครับบินกลับมาเซิร์ฟไทยครับ
รับไทย
ก็นะครับ อย่างที่เคยบอกครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เคยมีคอมเมนต์หนึ่งครับ จากคลิปที่เคยถ่ายเล่นกับอาเรียบอกว่าให้ผมทำรีวิวปืน HK417 หน่อยก็จัดไปครับ ซึ่งวันนี้ปืนนี้ก็เพิ่งมาด้วยนะครับ มาพูดกันบอกกันก่อนเลยนะครับ HK417 ก็คือปืนรุ่นพัฒนาต่อจาก 416 นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้จะรองรับกระสุน 7.62 ซึ่งต่างกับ HK416 ที่รองรับกระสุน 5.56 ครับ เรามาดูตัวแต่งกันเลยดีกว่าครับ ตัวแต่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่ผมแนะนำก็คือกล้องไม่ต้องแต่งเลยครับ เพราะว่า
ไม่ต้องแต่งอะไรเลย
แต่งอะไรก็แต่งไป จริงๆ เพราะปืนเนี้ย
แล้วแต่ quick scope นี่แล้วแต่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
quick scope กับ basic scope อะคือความเร็วเท่ากันเลยนะ แค่ปรับให้เป็นซูมชั้นเดียวแค่นั้น แต่ที่ใส่คือถ้าอยากบู๊แหลกแหกด่านก็ใส่ magazine replacement ไปเลย
แต่ว่ามันจะทำให้เดินช้าลงนะเดินช้าลงมากจะทำให้ปืนกากไปเยอะเลยล่ะ
เดินช้าลง ไม่รู้นะ
พูดเลย
แต่เราก็ใช้อ่ะ
แล้วแต่คนใช้แล้วแต่
แล้วแต่คนถนัดอ่ะ ซึ่งเซิร์ฟเกาหลีก็คงเห็นในคลิป gameplay ของ SW นะครับว่า คนใช้เยอะขนาดไหน เยอะแบบกับ
ปืนนี้นะ
HK47 อ่ะ คือเป็นปืนโหลเลยอ่ะ
มันเป็นผู้แอเป็นสไน semi shop ที่ดีสุดแล้ว
ดีกว่าปืนไหนๆอ่ะ เพื่อไม่การเสียเวลาเรามาดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เอาครับก็กลับมานะครับ ดูนะครับ เห็นว่าปืนเป็นปืนที่สับไวพอสมควรครับ ใหม่มาก แล้วถ้าคุณจีนลองวิ่งดูนะครับ ลองวิ่งดูว่ามันเหมือนท่าอะไร มันเหมือนกับท่าวิ่งของ อยู่เดี๋ยวละอยู่ เหมือนของ AK107 BIS เอ๊ะแล้วก็ OTS 14 Groza นั่นเองนะครับแล้วมีปืนนึงที่เหมือนกับท่าวิ่งนี้ก็คือ AK 200 ซึ่งช้าหน้าครับกว่าจะมานะ
ไม่มาหรอกเชื่อดิไม่มา
จริง แล้วนี่ก็ คุณสังเกตครับปากกระบอกปืนมันติดกับสีใช่ไหมความจริงไม่ใช่ครับ
มันก็ปกติมันเป็นท่อหลอกครับท่อหลอก
ใช่ เราลองกันในระยะ 5 เมตรดีกว่านะครับ เสียงดังได้ใจครับตัวนี้และกระสุนก็
กระสุนบานด้วย
ตัวได้ใจเหมือนกันครับ เรามาลองยิงกับซูมครับ นะครับ
โดนเลยโดนเลย นิ่งนิ่งเชี่ย
เกาะกลุ่มยิ่งกว่าเดิมครับ ลองเดินยิงครับ ไม่รู้จะเส้นตรง
แค่เป็นเส้นตรงฮะแค่เป็นเส้นตรง
เส้นตรงจริง แล้วมันลอง damage ดูดีกว่า
เออ
เอาฮะแต่เอาระยะ5เมตรยังไงก็ต้องไต่แล้วสำหรับเกาะ07นะ ลองถอย
ก็เป็น10 เมตรเลย
ไปหน่อยจะได้เป็น15เมตร โอเค เล็งหัวยังไงก็ตายแล้วสำหรับ sniper ที่หน้าอกครับ
เด็กตัว
2นัดครับปืนนี้2นัดยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วครับปืนนี้
มันแรงแค่60
แต่เซิร์ฟเนาะ มันก็อยู่กึ่งๆนะบางครั้งก็นัดเดียวตาย
แล้วแต่ถ้าใกล้ๆอ่ะแล้วเดียวตายอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอเค ต่อไปว่ามันต้องห่างๆกว่านี้ว่ะไปอยู่ที่ตรงจุดส่องสไนอ่ะจริง
ได้ตรงไหนตรงไหน
ตรงแท่นกล่องเนี่ยที่อยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเนี่ย ฝั่งนู้นใช่ไหม
จะได้รู้ว่า damage มัน2นัดจริงหรือเปล่า
ก็เนี่ยตำแหน่งตอนเล่นจริง
ไง
ทุกคนต้องมาซุ่มตัวนี้อยู่แล้วเอาโอเคจัดไป
สำหรับ sniper เดี๋ยว mark ไว้ก่อน เล็งที่ตัวเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยรถ
2นัดครับ
สองนัดเมื่อกี้ไอ้หนึ่งนัดหนึ่งลดไปครึ่งหนึ่ง
ปกติมันก็ต้องขึ้นหนึ่งอยู่แล้วนี่สำหรับ HK417 เนี่ย
ไม่คือระยะ10 เมตรเมื่อกี้ลดไปเหลือแค่1 ใน 3เอง
มันก็แล้วแต่ถ้าอย่างนั้นแปลว่า track แล้วล่ะปืนนั้นอ่ะ
มัน track อยู่แล้วมัน snipe semi มันต้อง track อยู่แล้ว ยกเว้น Barrett ก็บอกเดียว
เข่าครับผมลองยิงเข่าดู
เข่าหนึ่งลดไปแค่1 ใน 3 สามนัดครับสามนัด
3 นัด ตัดไป gameplay เลยเนาะ
ไปดิไป
โดย gameplay ของผมนั้นจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับงั้นก็ขอให้โชคดีครับ
Сопротивление противника сломлено. Сопротивление противника сломлено. Всем слушать командира. Противник! Сопротивление противника сломлено. Противник уничтожен. Бросаю гранату!
Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено! Мы их прикончили! Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен! Бросаю гранату! Бросаю гранату! Сопротивление противника сломлено! Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен! Прикончили! Сопротивление противника сломлено! Бросаю гранату! Сопротивление противника сломлено! Бросаю гранату! Прикончили! Бросаю гранату! Перезаряжаю! Смена магазина! Сопротивление противника сломлено! Уничтожен!
Мы несем потери!
Operation success. Return to main base. Surrender Star Commanders.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay ของปืน HK417 นั่นเองนะครับ ถ้าชอบก็ สามารถกดไลค์หรือ Subscribe ได้นะครับส่วนคลิป ต่อไปจะเป็นปืนอะไรนั้นก็แล้วแต่อารมณ์ของผมเหมือนกันนะครับ บ๊ายบาย